เราพูดถึงการป้องกันหรือชะลอแล้วมันมีอะไรที่จะลบเลือนริ้วรอยได้เลยไหมเพราะว่าผมเห็นโฆษณาในสกินแคร์ต่างๆมันก็อาจจะมีสกินแคร์ที่เขาโฆษณาว่ามันจะช่วยทำให้ ลดเลือนริ้วรอยหรือรู้สึกว่ามีริ้วรอยลดลงอย่างเงี้ยครับมันจะมีกลุ่มของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นบ้างไหม
ตรงนั้นก็น่าจะเป็นกลุ่ม antioxidant ที่คุณเอพูดมานะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
อืมอืม
A วิตามิน C วิตามิน E ใช่ไหมคะ
อี
ซึ่งก็กินไปเนี่ยก็ช่วยได้อยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็อาจจะพูดถึง
อืม
Retinol อาจารย์น่าจะแบบตอนนี้น่าจะดังมากในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
กำลังมาเลย
Retinol เนี่ยเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A นะคะ ซึ่งตัวนี้มันก็ช่วยในแง่ว่าลดอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นตัว
ม
Retinol เนี่ยเป็นอันเดียวที่มีงานวิจัยว่ามันสามารถช่วยลด photoaging ก็คือผิวหนังที่แก่จากแสงแดดได้ช่วย
อ๋อ
อืม
ลดริ้วรอยตื้นๆได้ แล้วก็ช่วยลดเรื่องสีผิวที่มันกระดำกระด่างสีผิวด่างดำได้ค่ะคราวนี้เนี่ยต้องรู้อ่ะ
อืม
Retinol ข้อดีเต็มไปหมดเลยแล้ว
นั่นน่ะสิ <laughs> เอาละข้อเสียข้อควรระวัง
คราวนี้ข้อเสีย คืออะไรใช่ไหมคะ ข้อเสียคือผลข้างเคียงของ Retinol เนี่ยมันจะทำให้ผิวหนังเนี่ย irritation ได้ง่าย แสบแดงร้อนได้ง่ายค่ะ บางคนได้มาปั๊บโอ้ขยันทาหนาเท่าครีมกันแดด2ข้อนิ้ว
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็ยิ่งแสบยิ่งร้อนนะคะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าค่อยๆทาเริ่มจากเปอร์เซ็นต์น้อยๆ ถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นใจอาจจะทาช็อตเวลาสั้นๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มให้นานขึ้น หรือบางคนเริ่มจากทาวันเว้นวัน พอผิวปรับได้ละค่อยๆทาทุกวันค่ะนอกจากนั้นแนะนำว่าเมื่อทา
อืม
Retinol เนี่ยผิวจะไวต่อแดดต้องกันแดดดีๆนะคะ
อืม
แล้วก็ Retinol เนี่ยทำให้ผิวมันมี
อืม
irritation ใช่ไหมคะ ก็อาจจะไม่ควรทาร่วมกับพวกกรด AHA BHA หรือว่าวิตามินซีที่มันเข้มข้น เพราะว่ามันก็จะส่งเสริมการให้ผิวหนังมีการระคายเคืองมากขึ้นค่ะ
อื ม
ครับมีคำแนะนำจากคุณหมอเอเรื่องของเวลาในการทาไหมเช่นทาตอนเช้าหรือทาตอนกลางคืน
แนะนำให้ทากลางคืนค่ะ เพราะว่า Retinol เนี่ยมันมีผลต่อแสงแดดค่ะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มทา ทาได้แค่วันละครั้งเดียว ทากลางคืนก่อนดีกว่าค่ะ อีกอันนึงที่ต้องระวังคือ Retinol และวิตามิน A เนี่ยห้ามใช้ในคนที่ plan ว่าจะตั้งครรภ์แล้วก็คนตั้งครรภ์นะคะ รวมถึงคนที่ให้นมบุตรเราก็ไม่ค่อยแนะนำค่ะ